สงไขยเวลา ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เสียงปรบมือพันครั้งไม่ทักดังหนึ่งร้อยนะคะ รอเล่น
เนี่ยนี่ก็พูดงี้อีกแล้วบอกแล้วนี่ทางเฮียกับอาซอเขาจ้างเรามาโชว์เพื่อมอบความสำราญ
ทำไม อ่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่คิด
จริงหรือเปล่า
แค่นี้ลูกค้าที่นี่ก็น่ารักสุดยอดอยู่แล้ว
ยังไงอ่ะ
น่าลูกค้าที่เชียงใหม่นี่ผมบอกได้เลยน่ารักที่สุดในประเทศไทย
จริงหรือเปล่า
เราไปโชว์กันเกือบทั่วประเทศแล้วโอ้โหลูกค้าที่อื่นผมบอกเลยแย่มากไม่มีอะไรไม่มีมารยาท
ค่ะใช่ แย่ยังไงหยอง
เรากำลังเล่นเรากำลังร้องประทานโทษครับนิสัยเสียมากๆวิ่งเอาตังค์มาให้เราแบงค์ห้าร้อยบ้าง
ค่ะ เสียยังไงอ่ะ เออ
วิ่งเอาตังค์มาให้เราแบงค์ร้อยบ้าง
ฮะ
ไอเราจะเล่นเราจะร้องก็ไม่มีสมาธิเล่นกันหรอก
จริงเหรอ
ไม่เหมือนแขกที่นี่
ทำไมอ่ะ
นั่งดูกูเงียบเรียบร้อยทุกคน
โอ๊ย น่ารักน่ารักเออจ้าต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักจริงๆเพลงนี้ยายชอบเป็นกรณีพิเศษ
น่ารักจ้ะ อืมอืม ทำไมชอบเป็นพิเศษ
เพราะว่ายายชอบยายชอบแบบอยากได้อยากได้รอมานานแล้วผู้ชายในฝัน
นี่
อยากอยากได้อยากหารักแท้
อะไรนะ
อยากหารักแท้
ยายก็พูดไม่คิด
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องหารักแท้หรอก
อ่า
แกลองหาผู้ชายแท้ๆให้มันได้ก่อนเถอะชั่วโมงเนี้ย
อ่าทำไมอ่ะหยอง
ก็ลองดูอีสี่ตัวข้างหน้าดูสิ
ว้าย อย่ามาว่าน้องของยายนะ
สวยกว่ากูเยอะเลยดูสิ
นั่น รู้ได้ไง
อะไรนะ
รู้ได้ไง
ยายไม่ต้องดูหรอกคนเรา
อันนี้มันเป็นแค่การแสดงเว้ยหยอง
โอ้โหการแสดงที่ไหนเชื่อไหมสมัยนี้นะผู้ชายเดินมาสิบคน
เออ
ห้าคนแรกไม่เป็นตุ๊ดไม่เป็นแต๋วก็เกแดก
จริงเหรอ
ไอเรายังอุ่นใจเลยอีกห้าคน
อ่า
ที่ไหนได้
ทำไมอ่ะ
ไอห้าคนหลังแม่งก็เป็นผัวไอห้าคนแรกพวกเนี้ย
โอ้ย
หมด
แล้วเราผู้หญิงจะต้องทำยังไงมั่งอ่ะ
เราเป็นผู้หญิงต้องวิ่งเข้าหาผู้ชาย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายไม่วิ่งเข้าหากันเองหมดนะคะ
อ๋อ เหรอ
ใช่
ฉะนั้นจำไว้เลยนะคะผู้หญิงเรา
จ้า
อย่าหยุดสวย
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายจะสวยกว่า
<laughs> ดูสิ
แล้วผู้หญิงเราก็อย่าหยุดรวยเพราะจะสวยได้ก็ต้องรวยก่อนนะคะ
ทำไม โอ้โห
เอาจริงๆอ่ะเพราะคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
โอ้โห อื
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
ม yes
อันนั้นเป็นสุภาษิตเก่าโบราณ
ครับผม
สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วยายเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ใช่ คนจะงามงามน้ำใจใช่น้ำหนัก
ครับ
คนจะรักรักที่ใจใช่ที่แขน
โอ้
คนจะสวยสวยที่ใจใช่จอแบน
ย ค่ะ
ใหญ่ที่แขนล่ำที่ขาแต่ลีลาดีไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ โชว์โชว์โอ้โห
อะไร
สุดยอด
ถึงยายจะแก่ไปมากแต่ยายการันตีเรื่องท่ายากและเสียงร้องนะคะ
ไป เสียงอะไร
ก็
ร้องเพลง
เออแล้วก็ท่าเต้นไง
โอ้ยก็บอกสิครับหาหายใจหมดเลย
แหม ชั่วโมงนี้ยายไม่เกี่ยงค่ะใครก็ได้เข้ามาเลย
โอ้ย
คารมไม่ต้อง
จ้า
รูปหล่อไม่เกี่ยว
อือหือ
ขอแค่ทางเปี่ยวแล้วก็เลี้ยวแรงก็พอค่ะ
โอ้โห โอ้ยยายนี่ไม่เลือกเลยเนาะ
สุดยอด
แหม
แล้วในโรงแรมไม่เอาด้วยนะคะ
จริงอะ
ใช่
โอ้ยยายชอบที่ไหนฮะ
ชอบในรถ
โอ้ยรถเก๋งสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เย็นๆสิท่า
มอไซค์ฟีโน่นี่แหละสุดยอด
โอ้ยนี่มันชอบพิสดาร
ลมโกกสบาย
โอ้ย พูดถึงมอเตอร์ไซค์
อ่ะทำไมอ่ะ
วันนี้แขกผู้มีเกียรติท่านไหนขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามาชมงานนี้บ้างฮะ
อ่ะ ยกมือเลยค่ะ
มีไหมครับอันนี้เซอร์ไพรส์เลยฮะเซอร์ไพรส์เลย
นี่ ยังไงอ่ะ
นี่น้อง เอ็ม ซี ก็ไม่รู้นะฮะ
จริงเหรอ
อันนี้นี่ทางเฮียกับซอเพิ่งบอกหยองเมื่อกี้นี่เอง
ว่า
ขี่มาไหมครับขอดูกุญแจเป็นหลักฐานหน่อยครับ
ทำไมอ่ะ
เอาเราก็ต้องดูสิครับว่าใช่ยามาฮ่าหรือเปล่ามีมีไหมฮะ
เอาเหรอ อ่าไหนไหนไหนอ่า
เดินเดินออกมาให้ดูเอ้ยใช่ป่ะพี่พี่ตรวจสอบหน่อยตรวจสอบหน่อยใช่ไหม
เช็คเช็คหน่อยอ่าเช็คหน่อย
ซื้อที่ไหน
อ่า
ฝั่งตรงข้ามเออไม่ให้แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ มีฝั่งเดียว
ยามาฮ่าหรือเปล่า
อ่าใช่
พิเศษสุดครับ
ยังไงอ่า
กี่ท่านสองท่าน
สองท่านอ่าเออ
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้
นี่
ของเฮียนี่รุ่นอะไรฮะ ฟีโน่เหรอเฮีย
นี่ ใช่ใช่
สุดยอดเลยเฮีย
อ่า
และสิ่งที่ทั้งสองท่านนี้จะได้รับไม่มีคนนะไอ้มามานี่มานี่มานี่ดูตรวจสอบหน่อย
อ่านี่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 
เด็กฮิปซะด้วย
ฮิปฮอปเหรอ
ฮิปหาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้เขาฟีโน่
อ่า
คันนู้นฟีลาโน่ไอ้หนุ่มของเองนี่เมดเลยนะเนี่ยรุ่นเก่ามากเลยนะ
อ่า วีโน่
ของมิโอเหรอโอ้ย สุดยอดเลย
อันนี้อะไรลูก
อันนี้อะไรฮะอันนี้รุ่นอะไรฮะ
อ่า
รุ่นอะไร
รุ่น
ไม่รู้เหมือนกันไปขโมยกุญแจใครมาลูก
เฮ้ย ฟีโน่ฟีโน่
ฮะ ฟีลาโน่มีกี่คนเนี่ยห้าคน
อ่าครบแล้วห้าคน
ตายแล้วของรางวัลมีอยู่ชิ้นเดียวด้วย
อ่าทำ